สวัสดีครับเพจ Teeredcom นะครับ ส่งงานเครื่อง สิบหก คอร์นะครับ ซี พี ยู สิบหก คอร์นะครับ ส่งจังหวัดระยองนะครับ อันนี้เป็นคอมชุดนะครับ นี่ครับ สิบหก คอร์นะครับ งาน Shopee นะครับ จังหวัดระยองนะครับ ก็ดูสเปคหน่อย กดดูสเปคหน่อย อ่า นี่จอ ร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ อ่า ซี พี ยู อี ห้า สองหกเก้าแปด วี สาม นะครับ สิบหก คอร์ สามสิบสอง เทรด แรม สิบหก กิกนะครับ แรม อี ซี ดี อาร์ สี่ นะครับ เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อย กิกนะครับ การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ กิกนะครับ จอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ชุดน้ำปิด สอง ตอนนะครับ Power เจ็ดร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ ปรับไฟได้นะครับ กดปุ่มกลางปิดไฟได้นะครับ สนใจแบบนี้ก็สอบถามได้นะครับ